เด้อ นกไปแล้วมั้ง กลับมาลูก กลับมาเร็วๆไหนน้องวันดีอยู่ไหน หึ อยากไปดู เหรอ ไม่อยากไปดูน้องวันดี เหรอลูก เหรอ ไหน ไหนน้องวันดีอยู่ไหนดูสิ ดูสิ ไหน ไหนน้องวันดีอยู่ไหนลูก หึ เบบี้ว่าน้องวันดีอยู่ไหน เฮ้ย น้องวันดี ไปเดิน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 เอา ไหนลูก สวัสดีลูกกินอิ่มยัง ฮะ จะเอานกใช่ไหม มีแต่คนจะเอานกเอากลับไป ไปเอาไปลูกไป บี บีอย่าทำน้องวันดีเขาลูก ดูมัน ดูมัน <laughs> บีไม่เอาลูก บีออกมา <laughs> บีออกมาลูก บีน้องวันดีมาแล้ว น้องวันดีมาแล้วบี วาสนา วาสนาเอ้ย ไหนน้องวันดีอยู่ไหนลูก ไปดูมันสิ ไหนน้องวันดีอยู่ไหน ดูมันสิ เว้ย เว้ย ตาใครน่ะ ตาเบบี้เหรอ ฮะ หึ เว้ย หึ จะไปไหนลูก ไหน เฮ้ย บีกลับมาลูก นี่ไง นี่ไง น้องวันดีอยู่นี่ ดูสิ นู่น น้องวันดีอยู่นู่น น้องวันดีอยู่นู่น ไป ไปฝั่งนู้นลูก ฝั่งนี้มันร้อน มาแม่อุ้มหนูมา ไปดูพี่จอนดิ ไปดูสิลูกพี่จอนอยู่ไหนฝนจะตกแล้วเนี่ย โอ้ยฝนจะตกแล้ว มา เนี่ยพี่จอนอยู่นี่พี่จอนอยู่นี่ลูกมาเดินมาเดินมาเลยเลย มา มาหาพี่จอนมา เอาลูกไม่อยากไปอยากอยู่ตรงนี้ เหรอ เบบี้อยากอยู่ตรงนี้เหรอลูก นะ พี่จอนอยู่ไหนไปดูซิดูซิ พี่จอน พี่จอนจอนอยู่ไหน พี่จอนอยู่ไหนลูก ใครมา ไปดูพี่โบ้สิลูกไหน ไหน ไปเดินไปลูก ไป ไป ไปเดิน ไปดูสิ ไหน มีพี่โบ้ไหม มีพี่โบ้ไหมลูก ฝนจะตกแล้ว อืม มีพี่โบ้ไหมไปดูสิลูก ไหนไหน